สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์กรองสถานการณ์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ เพื่อไทยนำ บิ๊กตู่วางมือ แรมโบ้อีสานอยู่ยากโดนบล็อกโดนบีบ ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมวันเดียวเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมากมายในพรรครวมไทยสร้างชาติ มีทั้งคนเดินออกจากพรรค มีทั้งคนเดินเข้ามาในพรรค ตลอดจนมีคนลาออกจากตำแหน่งสส เริ่มตั้งแต่อดีตผู้ก่อตั้งพรรคแรมโบ้อีสาน เสกสกลอัฏฐาวงศ์ อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ตามด้วยนายบุญยอดสุขถิ่นไทย อดีตสสกทมและอดีตสสบัญชีรายชื่อ ที่เพิ่งจะย้ายเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติก่อนการเลือกตั้งสสที่ผ่านมา ได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเช่นกัน ส่วนในช่วงเย็น พรรครวมไทยสร้างชาติเปิดตัวนายถาวรเสนเนียม อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ที่ย้ายมาจากพรรคไทยภักดีเข้ามาร่วมงานกับพรรค ขณะที่ในวันเดียวกัน เสี่ยพงษ์นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ยื่นลาออกจากการเป็นสสบัญชีรายชื่อ เรื่องที่เกิดขึ้นสร้างความแปลกใจให้กับสังคมอย่างมากว่า เกิดอะไรขึ้นกับพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยเฉพาะในรายของแรมโบ้อีสาน ที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เพิ่งจะลงนามเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดคณะที่ปรึกษารองนายกเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง อีกทั้งนายเสกสกลเองเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ สิบห้า ของพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งปัจจุบันมีสสบัญชีรายชื่อ สิบสี่ คน หากมีสสบัญชีรายชื่อคนใดลาออกสักหนึ่งคน แรมโบ้อีสานจะได้เข้าสภาผู้แทนราษฎร เหตุใดจึงตัดสินใจลาออกจากสมาชิกพรรค ทำให้ไม่สามารถเป็นสสได้ สิ่งที่น่าสนใจคือ ในวันที่แรมโบ้อีสานลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ เป็นวันเดียวกับที่นายสุพัฒนพงษ์ตัดสินใจลาออกจากสสบัญชีรายชื่อ ทำให้แม่เลี้ยงติ๊กนางสิริวัลปราศจากศัตรู ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อในลำดับที่ สิบหก ได้เลื่อนมาเป็นสสแทน เรื่องนี้ถือว่ามีความเชื่อมโยงกัน ขณะที่แรมโบ้อีสานเปิดใจถึงการลาออกในครั้งนี้เพียงสั้นๆว่า ไม่ได้จะเลิกเล่นการเมืองแต่ต้องการที่จะถอยออกมาตั้งหลัก คำตอบของอดีตองครักษ์พิทักษ์บิ๊กตู่ถือว่ามีนัยสำคัญ และสะท้อนให้เห็นว่าไม่ได้แยกกันด้วยดีสักเท่าไหร่ คนอย่างแรมโบ้อีสานมีหรือที่ไม่อยากจะเข้าสภาไปวาดลวดลายหรือโชว์ฝีปาก ซึ่งตัวเองถนัด หรือแม้กระทั่งอยากมีตำแหน่งทางการเมือง ฉะนั้นการลาออกจากสมาชิกพรรคที่ทำให้ตัวเองอดเป็นสสจึงผิดธรรมชาติอดีตแกนนำคนเสื้อแดงรายนี้ มันมีจุดที่น่าสังเกตอยู่จุดหนึ่งคือ ย้อนกลับไปภายหลังการสลายขั้วจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ และมีพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นหนึ่งในองคาพยพ เคยมีข่าวลือว่าหนึ่งเรื่องที่ทางผู้มีอำนาจในพรรคเพื่อไทยขอกับผู้ใหญ่ของพรรครวมไทยสร้างชาติคือไม่เอาแรมโบ้อีสานเด็ดขาดไม่ว่าตำแหน่งไหน เนื่องจากแรมโบ้อีสานในบทบาทองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่ฟาดใส่ตระกูลชินและพรรคเพื่อไทยเอาไว้หลายครั้งชนิดที่ว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบไม่ให้เกียรติอดีตต้นสังกัดเก่า และแรมโบ้อีสานนั้นรู้ว่า อนาคตตัวเองไม่สดใสตั้งแต่เห็นการพลิกขั้วกันของพรรคเพื่อไทยกับพรรครวมไทยสร้างชาติรวมถึงการวางมือของบิ๊กตู่แล้ว นอกจากนี้เดิมนายสุพัฒนพงษ์ที่ลงสมัครสสบัญชีรายชื่อเพื่อเป็นสัญลักษณ์ทีมเศรษฐกิจของพรรคตอนเลือกตั้ง ตั้งใจไว้ว่าจะลาออกจากสสบัญชีรายชื่อ ก็ถูกสั่งเบรกไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เลื่อนไปถึงแรมโบ้อีสานที่จ่ออยู่โดยให้คาเอาไว้อย่างนั้น ขณะเดียวกันยังมีข่าวเล็ดลอดออกมาเป็นระยะระยะว่า แรมโบ้อีสานถูกบีบและกดดันเรื่อยมาให้หลบไปหลังฉากเพื่อไม่ให้มีปัญหากับพรรคแกนนำพรรครัฐบาล ที่สุดแรมโบ้อีสานทนแรงเสียดทานไม่ไหวจึงจำต้องถอยออกมา ซึ่งหลังจากทางสะดวกนายสุพัฒนพงศ์ก็ลาออกจากสสบัญชีรายชื่อทันที เพื่อให้แม่เลี้ยงติ๊กที่มีความสนิทสนมกับผู้บริหารพรรครวมไทยสร้างชาติได้เลื่อนเป็นสส ขณะที่ในรายของบุญยอดนั้นแม้จะเคยอัดพรรคเพื่อไทยและตระกูลชินไว้ไม่น้อยสมัยอยู่พรรคประชาธิปัตย์ แต่ไม่ถึงกับขนาดของแรมโบ้อีสานที่ถูกกาหัว ลาออกครั้งนี้เพื่อความสบายใจในการทำงานมากกว่า หลังจากไปจับคู่กับเจ๊ปองอัญชลีไพรีรักอ่านข่าวผ่าน ติ๊กต็อก ที่แนวหน้าออนไลน์ซึ่งสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้มากกว่าตอนอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติที่เป็นหนึ่งในองคาพยพของรัฐบาลชุดปัจจุบัน อย่างไรก็ดี น่าสนใจว่าชีวิตหลังจากนี้ของอดีตแกนนำเสื้อแดงตัวพ่อที่พลิก สามร้อยหกสิบ องศามาเป็นองครักษ์พิทักษ์บิ๊กตู่ ซึ่งวันนี้ต้องร่อนเร่จะมีเส้นทางการเมืองอย่างไร แต่ที่แน่ๆคงไม่หยุดเอาไว้เท่านี้อยู่ที่จะบทบาทไหนเท่านั้น Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.